ปัญหาธรรมะ ทางอินเทอร์เน็ตของหลวงตาครับ
เออเอาว่ามา
คนคนที่หนึ่งถามว่า ขณะนั่งสมาธิเมื่อจิตว่างและรวมกันเหตุใดจิตจึงหมุนหมุนเป็นวงล้อ เสมือนจิตจะหลุดออกจากร่าง
ฮะ
เหตุใดจิตจึงหมุนเป็นวงล้อเสมือนจิตจะหลุดออกจากร่าง ไม่ทราบว่าควรจะปฏิบัติอย่างไรต่อไปควรจะปล่อยไปตามจิตให้ออกหรือควรจะหาทางระงับ ของจิตอย่างไร
มันหมุนก็อย่าปล่อยความรู้ตั้งความความรู้สติอยู่กับวงกลาง
ครับ
อยู่กับความรู้นะ
ครับ
อาการของความหมุนมันมันจะระงับลงไปถ้า ถ้าความรู้ไม่ไหลไปตามถ้าความรู้หลงไปตามมันจะแสดงเรื่อยไป
ครับ
ถ้าความรู้ตั้งไว้มีสติบังคับมีเรื่องทั้งหลายจะสงบเข้ามา เข้าสู่ปกติคือความรู้เข้าใจเหรอ
ครับ
นี่คือระงับเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่ แล้วอะไรอีกอ่ะ
คนที่สองครับ ปกติหลานใช้พุทโธอยู่ประจำในการทำสมาธิ แต่ปรากฏว่าเวลายืนเดินนั่งนอนหลานมักจะคิดฟุ้งซ่าน
ฮะ
ทำ ยืนเดินนั่งนอนหลานมักจะคิดฟุ้งซ่าน
เออ
จำเป็นต้องใช้คำภาวนาลงท้ายด้วยคำว่าหนอเป็นประจำจึงจะสงบขึ้น ขอกราบนมัสการองค์หลวงตาได้โปรดสงเคราะห์หลานด้วยว่าการปฏิบัติธรรมดังกล่าวถูกหรือผิดหรือควรจะปรับปรุงประการใดเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้วถ้าอยู่ในจุดเดียวจะเป็นหนอก็ได้ เป็นพุทธเป็นธรรมเป็นสงฆ์อะไรก็ได้เป็นธรรมเหมือนกัน ให้อยู่ในจุดเดียว จิตจิตจะไม่ฟุ้งซ่านนะไอ้จิตฟุ้งซ่านคือ จิตเผลอไม่มีสติมันปรุงของมันออกเต็มเหนียวเต็มเหนียวเหนือที่ออกไหลออกตลอด อย่างที่ว่าน้ำตาร่วงนั่นคือ อำนาจของสติ ไม่มี มันขู่มันไปแหลกแหลกมีแต่กระแสของกิเลสคือความคิดความปรุงออกตลอดเวลา สติ ระงับไม่ได้ระงับไม่ได้เรียกว่าหงายหมาเข้าใจไหมนี่เวลากระแสของกิเลสมันออกมารุนแรง สติมันมีความหมาย เพราะฉะนั้นจึงว่าเรียกว่าหงายหมา เข้าใจเหรอ
ครับ
ถ้าสติดีเขาดีเขาอันนี้จะค่อยระงับเดี๋ยวมันสติดีขึ้นติดไม่ให้ออกไม่ออกเข้าใจ อืมเท่านั้นแหละก็มีทาง
ครับ จบแล้วครับทองคำ
เออฟังจบแล้ว
สี่บาทครับผม
ฮะ
ทองคำสี่บาทครับ
มันยังไง
นู่นครับข้างหลังนู่นครับเด็กนู่นครับ
เออเออเออพอใจพอใจ
หลวงตาพอใจ
จะมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
นะ ปัญหาแล้ว
ของธรรมมันก็ค่อยไหลสูงเข้ามาเรื่อยๆจะจะไม่ไม่หมดทีเดียวนะก็ค่อยมาเรื่อยแต่มากกว่านั้นก็มาเรื่อย
ถามมา
อะไรพูดอะไร
เวลาหลับตานั้นมีรูปคนอยู่ที่หน้าผากเจ้าค่ะ
อืมตรงหน้าผากก็หน้าผากคนมันก็อยู่ด้วยกันแหละ เป็นอะไรไป เอาละนะนะเอาพุทโธไว้กับหน้าผากดูสินะ มันก็เปลี่ยนไปในหน้าผากคนนะ อืม แล้วเนี่ย
อินโดนีเซียครับ
เออนะ โมงน้อยจะให้มากเอามาให้เรื่อยๆมากนะ
เขาขอเมตตาปัญหา ขอเมตตาปัญหาธรรม
เราก็มา
ภาวนา
อยู่ที่ขาดแคลนอยู่แล้วอาศัยคนอื่นเขากินแล้วยังอะไรมาให้หลวงตาอีกอ่ะอืม
จะพูดภาวนาจะ
อย่างนี้ภาวนาดีเลย
จะถามครับ
เอาพูด ฟัง
สำหรับหนู กินมากกินน้อยไม่เกี่ยวแล้วแล้วก็นอนมากนอนน้อยไม่เกี่ยวภาวนาได้แต่ว่ามัน มันไล่คนไม่ชอบ ไม่ไม่รักแต่ว่า นุไม่เกี่ยวกับคนอื่นแล้ว เราก็ยังนี้เจอกัน
ฟัง
กินมากหรือกินน้อยนอนมากหรือนอนน้อย สันติบอกไม่เกี่ยวกับคนอื่นแล้วครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับเออ
ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับภาวนาเจ้าค่ะ
อ้าวไม่เกี่ยวครับเพราะว่า
กับภาวนาแล้วก็นุไม่ เราแต่คนอื่นจะพูดอะไรเราแต่คนอื่นจบไม่จบแต่ว่านุภาวนาได้
อ๋อเขาเขาภาวนาของเขาได้เขาจะกินมากกินน้อยหรือนอนมากนอนน้อยอะไรนี่เขาก็ภาวนาเขาได้ครับเขาบอกไม่เกี่ยวกับคนอื่น
นะ อืม เออเออนี่ไม่ค้านพวกที่เขาไม่เคยภาวนาเขาเขาก็ทำได้เข้าใจไหม
คนอื่นพูด
เนื้อเนื้ออย่างนั้นเลย อ่า
แล้วก็แค่นี้ค่ะ ถ้าหนูภาวนาบางที่ไม่ไม่ตึงตรึงนะที่ สมาธิมาแล้วเจ้าค่ะอันนี้หนูเอ่อไม่ไม่บังคับไม่อะไรอันนี้มันเป็นเองมันเป็นอัตโนมัติหนูไม่อยากทำอะไรไม่อยากมีอะไรไม่ไม่อยากเป็นอะไรอันนี้เป็นเองเจ้าค่ะ
เวลาเขานั่งภาวนา ก็เป็นสมาธิแล้ว เป็นขึ้นมาแล้วเป็นเองครับ
อืม
เร็วมากไม่ตึงตรึงนะที่จะ
รวดเร็วมากครับ
อ่า
เออ
แล้วก็หลังจากนี้เปลี่ยนเป็นระยะระยะช่วงดูดูอย่างเดียว แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวก็แค่ หยุดไม่เปลี่ยนเองอ่ะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็นุพิจารณาค่ะเอ๊ะทำไมรู้สึกเป็นอย่างนี้ แล้วก็ นุพูดภาษาไทยไม่ดีเจ้าค่ะแต่ว่าลุงตาไม่ห่วงไม่ต้องห่วงหนูฟังแต่ฟังแต่ดามาเข้าใจลุงตาสอนดามาหนูเข้าใจหนูทำได้หนูเป็น
เออ
เป็นเองค่ะ
เขาบอก
หนูเราก็พูดได้เราก็อธิบายได้
ถึงเขา ถึงเขาจะพูด ฟังไทยไม่ไม่ชัดเจนแต่เขาเข้าใจคำสอนของหลวงตาเขาเอาไปทำได้
ฮะ เออ เออเข้าใจ
เราก็ อ่า
อืมก็ค่อย
พิจารณาว่าอย่างนี้
ถูกต้องแล้ว
อ่า
ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
ก็จิตที่มันปล่อยเข้าไปเป็นลำดับลำดับแล้วมันออกไปหาว่าอะไรอีกอืมตั้งแต่ส่วนยาวเข้าไปถึงส่วนละเอียด ส่วนละเอียดคือนามธรรมความคิดความปรุงสัญญาอารมณ์ภายในจิตนี่ส่วนยาวเขาส่วนส่วนกลางส่วนกลางส่วนละเอียด ส่วนหยาบก็คือร่างวัตถุร่างกายมันปล่อยเข้าไปโดยลำดับลำดับ จนกระทั่งเข้าถึงจิตกับอารมณ์ที่เกิดกับจิตเท่านั้นจากนั้นหมดนะมันจะเป็นขั้นๆไปนั่นนะ มันพิจารณาอย่างนั้นเราถูกต้องแล้ว
แต่จะไม่เป็น
มีเท่านั้นเหรอ
อ่า
เอาให้ยุติ เดี๋ยวมันจะเป็นบ้าน้ำลายนะ ฟังทุกแง่นี่นะ เอาละ มีเท่านั้นแหละพูดอะไรมากมันย่นเขาย่นเข้ามันก็หดเข้าไปเข้าไปไปพูดอะไรมากมาย
อยากรู้หลวงตา
โตซาเนี่ยคือคนหนึ่งพูดด้วยความดึงดูดดูดดื่มในจิตใจออกเรื่อยเรื่อยเรื่อย คนหนึ่งเป็นผู้ฟัง ผู้ฟังอย่างหลวงตาเนี่ยมันเหนื่อยด้วยมันเดี๋ยวจะตีปากเราเข้าใจไหม เรารู้ที่ออกมาได้ออกมาเพราะอะไรรู้หมดแหละ อย่างเราขึ้นไปพัดกับพ่อแม่จันมันฟังที่น่ะอย่างนั้นแล้ว เอาละอย่ามายุ่งเวลานี้ไม่ให้ยุ่ง หาแต่เรื่องยุ่งอะพวกนี้ ยุ่งด้วยกวนด้วยนะ เออเอามาอย่างนี้แหละเออเอาไว้ตรงนั้นแหละเอาไว้ตรงนั้นแหละอ่า เอาวางเออเออเอาวางนั่นวางนั่นแหละ วางตรงนั้นแหละเอา ให้เลยนั่น เอา อืม เอามาจานเอาเข้ามานั่นเลยเออวางนี่ละเออเออวางละเออ นี่ เออตาจะให้พรนะ